น้ำสำคัญกับชีวิต สโมสรลีโอแพร่ภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ขอนำเสนอ นวัตกรรมเพิ่มออกซิเจน ดูดซับกลิ่นในแหล่งน้ำชุมชนน้ำคือ บอกรักโลก ดาวเคราะห์สีน้ำเงินร่วมกันค่ะ
อุชุพัสส์กอบชัยค่ะ สวัสดี
ทีมงานน้องๆเขาเรียกลีโอ
ลีโอ
ครับ
ประมาณตรงนี้ประมาณจากไหนครับเนี่ย
เป็นกองทุน แอล ซี เอฟ นะฮะแล้วก็สโมสรไลออนที่เพื่อ อะไรอะเรื่องของเขาเรียกนะไอ้ไอ้ ประวัติธรรม
ตอนนี้ความพิเศษขึ้นมานิดนึงเป็นความต้องการของ ทางสโมสรไลออนเพื่อให้มันทำงานได้ช่วงที่ไม่มีแสงนะครับโดยใช้แบตเตอรี่เข้าไปถ้ามันกลายเป็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นจากที่มีขายกันทั่วไป
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะนำกังหันนะคะลงสู่แม่น้ำคือค่ะ
ซึ่งเราออกแบบโดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการรับพลังงานแสงอาทิตย์มากักเก็บไว้ในหม้อแบตเตอรี่ซึ่งเรามีหม้อแบตเตอรี่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันค่ะ
ขณะนี้แสงอาทิตย์ได้หมดลงไปแล้วแต่เครื่องตีน้ำก็ยังทำงานได้อยู่ครับ ซึ่งนับเวลาจากตอนนี้ครับไปประมาณห้าชั่วโมงครับมันก็ยังทำงานอยู่ครับผม
สวัสดีค่ะดิฉัน ลีโอนิกกี้นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาประกอบกระชังกันนะคะ
เวลามันไอ้น้อย ถูกน้ำมันหมดได้
หมดได้ครับ
กลับมาที่เดิมก็ได้ หลังจากที่เรานะคะได้ตรวจวัดออกซิเจนนะคะในบริเวณท่อระบายน้ำซึ่งมาจากน้ำในเขตเทศบาลเมืองแพร่นะคะ ซึ่งเพราะว่ามีค่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะหลังจากที่เราเนี่ยได้ วัด ค่าออกซิเจนบริเวณกระชังผักตบชวานะคะ เพราะว่ามีค่าจาก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะมาเป็น สามจุดหนึ่งหนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร
นี้นะคะพวกเราก็ได้พัฒนาสวนสาธารณะแล้วก็เพิ่มออกซิเจนบริเวณลำน้ำคือได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากน้ำที่เน่าเสียกลายเป็นน้ำที่ดีนะคะ
ก็ขอขอบคุณคณะอาจารย์ และนักเรียนสาธิต โรงเรียนบ้านเชตวันนะฮะที่ได้มีโครงการ ปรับภูมิทัศน์ แหล่งน้ำ ในพื้นที่ชุมชนน้ำคือ